เวลาล้างกรองนะคะ ลูกค้าปิดปั๊มก่อนค่ะ ปิดปั๊มแล้วนะคะ ใช้สายยางฉีดค่ะ ฉีดไล่ขี้ปลานะคะ แบบนี้ค่ะ ฉีดไล่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดวาล์วค่ะ เปิดวาล์วทิ้งได้เลย นี่ค่ะ ขี้ปลามันก็จะออก ออกด้านล่างอย่างนี้แล้วค่ะ เราก็ไล่มันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไล่จากตรงนี้ด้วยค่ะ ให้มันออกแบบนี้ค่ะ นี่เกลี้ยงแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เปิด เปิดวาล์วนะคะ ขี้ปลามันก็จะออก ออกในแก้วน้ำเริ่มใสแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขี้ปลาจะออกไปอยู่ที่แก้วแบบนี้แล้ว เรียบร้อยก็กลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีจ้า